เฮมิสตุยา หมายดีหมายดีกระดาสบินบินจอดามันเน สบินจอดามันปาร์ตี้ปี้ตูด เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาเจอกับบอสแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น WarZ ใน Steam นะครับผมมา WarZ New Z เนาะใน Steam อันนี้จะเป็น map อโอรากอนโอไลกอนไม่ใช่ map โคโรนาโดนะโอรากอนหรือโอไลกอนไม่รู้มันอ่านหาจิกอะไร แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นบอสเนาะเนี่ยเป็นสัญลักษณ์บอสแล้วมันก็จะ drop ไปเรื่อยมันจะเปลี่ยนจุด ถ้าสีแดงนี้มันจะเป็นบอสตัวสีขาวเดินสองตีนอันนี้เป็นบอสตะขาบบอสแมงป่องบอสแมงมุม นี่เนาะเราก็เจอตัวมันแล้วเดี๋ยวลองยิงมันดิ เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วว่ะ มาแล้ว โอ้ยเหี้ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย วิ่งไปอย่าหยุดอย่าหันกลับไปมอง มันไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ว โอ้ย เหี้ยตกใจหมดเลย มันไปแล้ว โอ้มันกลับไปที่เดิมแล้ว โอ้ยขนตูดลุกเลย โอ้ขี้หดตัวท้ายขนตูดลุกหมดเลย มาเปล่า มาเปล่า อ๋อมันจะมีระยะของมันอยู่อะ ก็ใครอยากลองมาล่ามันก็ลองมาล่าดูนะครับ มันได้ไอผมกระสุนไม่พอไงว่าจะล่าอยู่นะแต่ดูจากสภาพแล้วน่าจะไม่รอดอะ เดี๋ยวไปเมืองดีกว่า โอเคครับผมนี่เนาะบอสตะขาบ ปาร์ตี้ปี้ตูด อืม